โซเชียลแตกไทยรอดตกชั้นแบบที่ไม่มีใครคาดคิดล่ะครับ โอ้โหลุ้นจนวินาทีสุดท้าย ทีมชาติไทยพลิกนรกจนได้ครับ หนีตกชั้น VNL ได้อย่างไร จากความหวังที่มันลิบหลีสู่ความมหัศจรรย์ที่นักกีฬาของเราได้ไปต่อได้อยู่รอดและนี่คือรางวัลแห่งความสำเร็จที่ทีมชาติไทยของเราทุ่มเทกันมาตลอดทั้งการแข่งขัน โคตรดราม่าล่ะครับ ในวินาทีสุดท้าย ลบคำสบประมาทพลังศรัทธาคนไทยทั้งชาติ นี่แหละครับ ถ้าไม่ยอมแพ้ คุณก็จะไม่แพ้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับ แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับ เรามาติดตามวอลเลย์บอลไทยกันเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสโซเชียลแตกแบบของแท้จริงๆนะครับ คือวันนี้ต้องบอกนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับ ได้ไปต่อก็จริงแล้วก็สามารถเก็บสองเซตที่เป็นสองเซตทองคำให้กับทีมชาติไทยได้ไปต่อได้นี่มันโคตรดราม่าสุดๆแล้วนะครับ จากการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นนัดสุดท้ายสนามสุดท้ายเราไม่เคยชนะใครเลยนะครับทุกท่านฮะในการแข่งขันยกเว้นฝรั่งเศสทีมเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แพ้รวดยาวมาต่อเนื่องเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันโคตรดราม่าพลิกชีวิตจริงๆนะครับ คือต้องย้อนไปนิดนึงว่าเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเราสาวไทยของเราเนี่ยทำได้ดีนะผลงานดีเน้นแล้วคนที่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มก็กลับมาเข้าฟอร์ม นั่นก็คือทางด้านของอัชราพรคงยศนั่นเองนะครับ คือต้องขอพูดถึงเพียวก่อนเลยนะครับ คือเพียวเนี่ยหลังจากจบการแข่งขันไปเนี่ยน้ำตาเนี่ยแบบโหไหลทะลัก คือแบบมันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ มันเป็นน้ำตาแห่งความโล่งอก ยกภูเขาออกจากอกนะครับ ฟอร์มของน้องเนี่ยไม่ได้มาตลอดทั้งการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ จนเกมที่แล้วอ่ะที่เพียวจะสามารถทำผลงานของตัวเองได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆ ก็คือเกมที่แล้ว แล้วก็ต่อยอดมาเกมนี้ ซึ่งน้องบอกนะครับ ตั้งแต่เกมที่แล้วบอกว่าเนี่ยฟอร์มหนูกำลังมา หนูกำลังทำได้ดีแล้ว กลับมาแล้ว comeback แล้ว ซึ่งพอมาเกมนี้ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับอัชราพรคงยศครับ คนที่ลงสนามไปเนี่ยในสนามหนึ่งสนามสองเนี่ยแล้วก็สนามสามในช่วงสองเกมแรกเนี่ยต้องบอกว่าตีเอาแต้มเดียวหรือสองแต้มก็แทบจะยากมากๆแล้วครับ ตีไปติดบล็อก ตีไปออกตีไปไม่ผ่าน คือมันมีทุกรูปแบบรับ defense อะไรไม่ได้เลยครับ แต่อยู่ๆครับด้วยความที่เธอเนี่ยทุ่มเทมากๆนะ อันนี้ต้องยอมรับนะฮะว่าแบบเฮ้ยไม่สู้จนสนามสุดท้ายอ่ะจาก zero to hero ว่าอย่างนั้นเถอะ จากตบไม่มีแต้มวันนี้ ยี่สิบเจ็ด แต้มครับ จากการเนี่ย Attack Point ยี่สิบหก แล้วก็เสิร์ฟได้หนึ่งด้วยนะ แล้วประสิทธิภาพเนี่ย ยี่ ยี่สิบจุดเจ็ดสาม แล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าเนี่ยน้ำตาตรงนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ อัชราพรคงยศเนี่ยนะครับ แบกมาตั้งแต่สนามแรก นี่คือหนึ่งในนักกีฬาที่โดนด่าเยอะที่สุด ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ในการแข่งขัน VNL ครั้งนี้ โอ้โห ใส่ยับ คือโดนทุกรูปแบบนะครับ แต่แน่นอนแหละครับ การแข่งขันหรือว่านักกีฬาเนี่ย ถ้าหากว่าฟอร์มดีมันก็คือแบบโอ้โห ขึ้นหิ้งนะครับ แต่ว่าถ้าฟอร์มไม่ดีขึ้นมาจากคนเก่ง แล้วแบบฟอร์มเนี่ยมันลงมานิดหน่อย หรือว่าฟอร์มไม่ได้เท่าเดิมเนี่ย ก็แน่นอนแหละครับ จะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งเธอก็รับมือกับมันแบบเต็มๆ แล้วก็พยายามสู้นะครับ ทุกครั้งเนี่ยที่สื่อพยายามไปสัมภาษณ์ คือแววตาของอัชราพรเนี่ยบอกได้อย่างเดียวนะครับ ว่าแบบโหแม่งเศร้ามาก คือมันยังไม่อยู่ในฟอร์ม แล้วก็ต้องให้สัมภาษณ์ด้วย แล้วเป็นกัปตันทีมด้วย โดนด่าว่าลูกรักอีกนะครับ เอาลงนู่นนี่นั่น จนถึงขนาดที่ว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยจิตใจไม่แข็งแรงพอหรือว่าไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยนะครับ อาจจะไม่สามารถกลับมาได้เหมือนเพียวในสนามสุดท้ายในเกมนี้ที่เธอเป็นฮีโร่ช่วยให้ทีมชาติไทยยังอยู่ใน VNL ได้ นี่คือส่วนหนึ่งเลยนะครับ และเป็นส่วนใหญ่ด้วยที่ทำให้เราเนี่ยยังอยู่เพราะ ยี่สิบเจ็ด แต้มเท่ากับ หนึ่ง เซตนะครับ วันนี้เราได้ สอง เซต อีกเซตหนึ่งอ่ะต้องให้กับพิมพิชยากกลำ ยี่สิบสาม แต้มนะ สองคนนี้ช่วยกันคนละเซตให้กับไทยอยู่ใน VNL โอ้โห โคตรโหดนะครับ ทำคนละ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบสาม แต้มบ้าไปแล้วนะครับ เอ้า ปรบมือให้กับอัชราพร อันนี้ก็ต้องขอพูดถึงหน่อย เพราะว่าตอนโดนด่าก็โดนอยู่คนเดียวอะ โดนเละนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าเอาละ comeback แล้วเดี๋ยวรอชิงแชมป์โลกนะครับ ส่วนประเด็นดราม่านิดนึงนะครับ ก็คือจังหวะที่เราได้แต้มที่ ยี่สิบห้า แล้วกันเนาะ ในช่วงเซตที่เราเสมอ สองสอง เนี่ย มันก็พอจะเป็นประเด็นอยู่อ่ะ อันนี้ก็เลยเอาภาพมาให้ดู ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับจังหวะนี้ครับ เพราะว่าตอนในเกมนี้เดือดอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ใช่ไม่เดือดนะ ทางผู้เล่นของเอ่อทางด้านแคนาดาเนี่ยเขาก็ไป challenge กุยเดติเนี่ยก็ไป challenge นะครับ ไปสอบถามกรรมการว่าเฮ้ยลูกนี้มันมันเป็นยังไง ซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นภาพช้านะ มาย้อนดูแล้วก็มา cap ดูว่าเอ้ยไอ้จังหวะนี้เนี่ยมัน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 เกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ยตามภาพให้ทุกคนดูตามภาพแล้วกันนะ จะผิดถูกจะเป็นยังไงเนี่ยก็คงจะต้องดูกันตามนี้นะครับ หรือมันมีมุมอื่นๆก็คงจะต้องไปหาดูแต่ว่าใน VNL เนี่ยมันไม่ได้มีการ challenge หรือว่า slow ภาพนี้ให้ดูนะครับ แล้วทางด้านผู้เล่นเขาก็ไปขอคำอธิบายยังคาใจว่างั้นเถอะ ส่วนใครจะคิดแบบไหนอย่างไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับเราจะได้มีความกระจ่างในจังหวะนี้นะครับหรือว่าผู้รู้ดูแล้วมันโอเวอร์หรือไม่โอเวอร์มันฟาวหรือเปล่าโดนบอลไหมยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเออเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่สุดท้ายแล้วกรรมการก็คือผู้ตัดสินที่เป็นคนชี้ขาดในสนามนะครับว่าสุดท้ายแล้วแต้มนี้เป็นของเราและเราก็สามารถที่จะรอดอยู่ใน VNL ได้นั่นเองนะครับส่วนคอมเมนต์นะเรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่ามากันเยอะเป็นร้อยๆเป็นพันๆคอมเมนต์แตกอะโซเชียลแตกอะว่างั้นเถอะท่านแรกบอกว่าก็ดีใจแหละที่รอดได้แต่มันต้องเปลี่ยนแปลงไม่งั้นมันจะวนลูปเดิมนะคะเออก็พูดจริงนะคือถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงมันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับดีใจกับการอยู่รอดนะครับในทีมไทยใน VNL ขอบคุณที่คุณให้โอกาสตัวเองใน VNL และสิ่งที่ต้องปรับปรุงพวกคุณก็ต้องปรับปรุงนะครับพวกคุณมีศักยภาพมากเกมวันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าถ้าพวกคุณละเอียดพวกคุณไม่ปล่อยบอลง่ายๆพวกคุณไม่ได้เล่นสบายๆมันทำให้เห็นแล้วว่าคุณทำได้นี่สู้กับทุกทีมได้นี่ต่อไปต้องเล่นเพื่อชัยชนะเล่นเพื่อบวกคะแนนสะสมโลกไม่ใช่เล่นเพื่อหนีตกชั้นเออเขาก็พูดกันดีนะแฟนวอลเลย์บอลนะครับหรือบางท่านก็บอกว่าถึงจะรอดตกชั้นแต่สมาคมก็ต้องพิจารณาเหมือนกันว่าทำไมมันมาถึงจุดนี้ รอดูชิงแชมป์โลกจะเป็นแบบนี้อีกไหมอยากให้คัดนักกีฬาที่พร้อมจริงๆคือก็เนี่ยเป็นคอมเมนต์จาก แฟนบอลจริงๆแฟนวอลเลย์บอลจริงๆเราก็ควรจะต้องฟังเอาไว้ด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณนักกีฬาสตาฟโค้ชปีนี้รายการเนี่ยเออเรายากลำบากแต่ก็พาทีมกลับมายืนได้ด้วยตัวเองและแสดงความยินดีกับเพียวด้วยที่อดทนต่อทุกอย่างและกลับมาได้ในที่สุดถึงฟอร์มจะกลับมาได้ในนัดสุดท้ายแต่มันก็มีความหมายกับกองเชียร์มากจริงๆผมร้องไห้ตามเพียวเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะผมก็รู้สึกเหมือนกันแบบโหแม่งกูก็อยากจะร้องไห้บ้างเหมือนกันนะครับนี่อ่านไปยังรู้สึกเลยว่าไอ้คนที่มันโดนด่าแล้วมันกลับมาได้เนี่ยมันสุดยอดนะทุกคนอีกท่านหนึ่งนะครับก็บอกว่าคุ้มค่ากับการตื่นมาดูวันนี้ไทยสู้สุดใจขาดดิ้นถึงแพ้แต่ได้สกอร์ที่สวยงามและได้ไปต่อรักและเชียร์ทีมชาติไทยเสมอครับโอ้คือบอกได้เลยครับว่าเดือดมันเฮลั่นๆนะครับอ่ะสรุปผลงานวันนี้กันอีกนิดนึงดีกว่านะครับทุกท่านฮะก็เป็นอันว่าเราอยู่ต่อ VNL เนาะแล้วก็ตารางคะแนนตรงนี้เนี่ยที่มันออกมาชัดเจนแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับเราอยู่อันดับสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดครับไม่ผิดครับดูถูกต้องแล้วนะครับจากชัยชนะหนึ่งครั้งแพ้สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ได้สิบเอ็ดเซตเสียสามสิบสี่ดีกว่าเกาหลีใต้หนึ่งเซตเท่านั้นครับโอ้โหแต้มมีหกนะครับโอ้เหนือกว่าเกาหลีใต้หนึ่งแต้มด้วยกันนั่นเองครับแล้วก็แคนาดาอยู่อันดับสิบหกนะส่วนเกาหลีใต้ก็ตกชั้นไปเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรโหดเนาะไม่ง่ายใครบอกว่า VNL ง่ายไม่ง่ายอะครับก็เห็นกันอยู่นะครับส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบ World Ranking นะครับตอนนี้ก็ต้องไปไล่เรียงการเก็บคะแนนใน VNL หรือว่ารายการอื่นๆมานะครับเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยแย่แน่นอนและเราก็ต้องเร่งเครื่องของเราต่อเนื่องต่อไปนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลฝากทุกท่านด้วยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ให้กำลังใจครับกดหนึ่งให้กับสาวไทยกันหน่อยดีกว่ารัวๆกันมาครับนะฮะกดหนึ่งให้สาวไทยกันหน่อยและที่สำคัญครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับนะฮะนี่ยังไม่ได้นอนเลยครับเจ็ดโมงแล้วเนี่ยฮะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทุกท่านครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ